มดดำเผยสิ่งที่แตงโมทำเอาไว้ให้คุณแม่ทำให้หลังจากนี้คุณแม่หมดห่วงด้านการเงิน ดูเหมือนว่าเรื่องราวคดีความของดาราสาวผู้ล่วงลับแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงษ์จะจบลงอย่างไม่เป็นทางการแล้วนะครับหลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาจำเลยแก๊งสปีดโบ๊ททั้ง หก คนได้มีการพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยร่วมกับผู้เสียหายคุณแม่ภนิดาศิรยุทธโยธินคุณแม่ของนักแสดงสาวผู้ล่วงลับซึ่งหลังจากได้มีการพูดคุยกันเสร็จสิ้นได้ผลสรุปออกมาเป็นดังนี้ครับโดยคุณแม่ภนิดาจะได้รับเงินสด สี่แสน บาทและแคชเชียร์เช็ค หนึ่งล้านหกแสน บาทต่อหน้าศาลนนทบุรีพร้อมทั้งยินยอมจ่ายเงินอีกจำนวน สามหมื่น บาทต่อเดือนเป็นเวลา ยี่สิบ ปีหรือจนกว่าคุณแม่จะไม่อยู่แล้วเบ็ดเสร็จเป็นเงิน เก้าล้านสองแสน บาทนอกจากนี้แซนและกติกยังมอบต่างหูมุกมูลค่ากว่าครึ่งแสนให้กับคุณแม่ของแตงโมต่อหน้าศาลอีกด้วยสำหรับในส่วนของเรื่องเงินเดือนละ สามหมื่น บาทจะเริ่มจ่ายให้ หนึ่ง ตุลาคมนี้เลยโดยคุณแม่ภนิดาได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ครับว่ามีแต่คนถามว่าคุณแม่มีตัวเลขในใจไหมแม่ไม่มีเลยแต่ถ้าจะเอาจริงๆเลยนะที่เคยพูดในรายการพี่หนุ่ม สามสิบ ล้านแต่เป็นไปไม่ได้เลยลดมาเหลือ ยี่สิบ ล้านที่คิดเองและที่เป็นไปไม่ได้อีกเพราะทางคุณปอไม่มีเงินสดเป็นก้อนใหญ่เราก็เข้าใจเขาเพราะเขาไม่ได้เป็นเศรษฐีเงินล้านร้อยล้านเพราะทั้งคุณปอและคุณเบิร์ดเขาก็ทำธุรกิจเขาก็วิ่งหาเงินมาให้คุณแม่ส่วนเรื่องเงินจำนวนที่ได้ เก้าจุดสอง ล้านบาทคุณแม่พอใจเพราะถ้าไม่พอใจเรื่องก็ไม่จบเป็นน้ำใจด้วยนะเรื่องนี้เข้าใจหัวอกของทุกคนปอและเบิร์ดเป็นแม่ลูกกันมาหกเดือนแล้วเขาดูแลแม่มาตลอดเลยนะส่วนแซนก็เข้ามากระซิบบอกว่ามีของขวัญมาให้คุณแม่ก็แปลกใจว่ามีของขวัญมาให้ด้วยหรอกติกบอกว่าเราจัดของขวัญมาให้คุณแม่ด้วยแม่ไม่โกรธใครเลยตอนนี้ไม่รู้จะโกรธทำไมทั้งกระติกทั้งแซนซึ่งเราไปคิดอคติไปคิดเองแซนเขาน่ารักสวยและพูดเพราะด้วยเรื่องเงินแม่คงไม่ได้ใช้อะไรเยอะน่าจะมีเหลือเก็บปอโรเบิร์ตก็ยังบอกอีกว่าคุณแม่อยากได้อะไรเพิ่มให้บอกได้เลยไม่ต้องกลัวขาดแคลนเงินให้ได้อีกตามที่คุณแม่ต้องการเลยเงินแค่นี้แม่พอใจแล้วในสิ่งที่ได้และคิดว่าน้องโมก็คงพอใจอย่าคิดว่าค่าตัวน้องโมเสียแค่ เก้าจุดสอง ล้านเหรอขอให้คิดใหม่ว่าชีวิตคนไม่ว่าจะเป็นใครซื้อด้วยเงินเท่าไหร่ก็ไม่ได้ค่าตัวของแต่ละคนไม่เท่ากันอยู่ที่คุณเป็นคนที่มีคุณสมบัติกับเรื่องที่คุณแม่ยิ้มแย้มในวันที่มาถึงศาลเพราะดีใจที่ได้เห็นสื่อมาเจอสื่อและยังไม่ทราบเลยว่าจะได้เงินเท่าไหร่ทั้งนี้หลังจากที่เรื่องดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปแล้วมดดำคชาภาที่กำลังอ่านข่าวของคุณแม่ภนิดาศิรยุทธโยธินก็จับสังเกตได้ว่ารถที่คุณแม่นั่งมาที่ศาลนั้นเป็นรถของลูกสาวอย่างแตงโมภัทรธิดานั่นเองบอกว่ารถและบ้านของแตงโมนั้นจากนี้คุณแม่ก็ไม่ต้องผ่อนอีกต่อไปแล้วโดยที่บ้านของแตงโมนั้นอยู่แถวเกษตรเป็นบ้านสองหลังติดกันตอนที่แตงโมซื้อมาสมัยก่อนในราคาไม่ถึงสิบล้านและตอนนี้ ราคาพุ่งสูงไปแล้วทำเลบ้านของแตงโมก็ถือด้วยว่าเป็นทำเลที่ดีเข้าเมืองสบายและก่อนที่แตงโมจะเสียแตงโมได้เอาบ้านไปรีไฟแนนซ์ช่วงที่ไม่มีงานและทางธนาคารจะบังคับให้ซื้อประกันสินเชื่อเอาไว้ซึ่งจะมีเงินชดเชยเงินค่าผ่อนบ้านที่เหลือทั้งหมดให้ธนาคารและผู้รับประกันก็ได้บ้านไปนั่นจึงทำให้คุณแม่ได้ทั้งรถและบ้าน